สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน POSPOS นะครับจะมาสาธิตนะครับ วิธีการใช้โปรแกรม POSPOS บนเวอร์ชัน Android เชื่อมต่อกับตาชั่งดิจิตอลนะครับ ผ่านสาย Serial Port นะครับ ซึ่งอย่างในกรณีเนี่ยจะเป็นเครื่อง Sunmi ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะใช้กับ Android รุ่นไหนก็ได้ที่มันรองรับเขาเรียกว่า ยู เอส บี เดี๋ยวผมจะสาธิตดูก่อนนะครับ เบื้องต้นเนี่ยมันจะมีการตั้งค่านะครับ อะไรพวกนี้นะครับ เพื่อให้มันเชื่อมต่อ เดี๋ยวผมจะสาธิตก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยพามาดูวิธีการตั้งค่านะครับ ก็โอเค อย่างแรกก่อนนะครับ อันนี้ผมจะทำการกดไปที่สินค้านะครับ ถ้าเราเปิดโหมดตาชั่งนะครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ เราสามารถวางนะครับ น้ำหนักก็จะขึ้นเลยนะครับ เราก็สามารถกดนำลงได้เลยนะครับ อ่า ซึ่งจริงๆมันก็จะมีโหมดเหมือนกับให้เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าให้มันนำลงอัตโนมัตินะครับ เมื่อน้ำหนักมันคงที่ แต่นี้ไม่ได้เปิดอยู่นะครับ อันนี้รองรับทั้งบน Windows แล้วก็บน Android นะครับ แล้วก็รองรับตาชั่งหลายรุ่นด้วยนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็สามารถชำระเงินนะครับ แล้วก็ได้เลยนะครับ กดตกลง แล้วก็สามารถที่จะพิมพ์ใบเสร็จออกมาได้เลยนะครับ คราวนี้เนี่ยการเชื่อมต่อนะครับ อย่างกรณีรุ่นนี้นะครับ มันก็จะมีสายเขาเรียกว่า อาร์ เอส สองสอง นะครับ ก็มันสามารถส่งข้อมูลนะครับมาที่เจ้าตัวอุปกรณ์ Android นะครับ ก็คือผ่านสาย ยู เอส บี ซึ่งรายละเอียดตรงนี้เนี่ยสามารถติดต่อสอบถามกับทางเจ้าที่นะครับ ที่ ไลน์ at s i POS POS หรือ POSPOS นะครับได้เลย คราวนี้เอามาดูวิธีการตั้งค่า สมมุติว่าโอเคเราลองติดตั้งโปรแกรม POSPOS ละอยากจะทดลองดูว่ามันเชื่อมต่อได้จริงไหมนะครับ ก็เบื้องต้นก่อนนะครับ ในกรณี Android ให้มาที่ตรงตั้งค่าครับ แล้วก็ให้ทำการ scroll นะครับ เลื่อนหามันจะมีตัวเครื่องชั่งอยู่นะครับ ก็ให้มั่นใจว่าเราเปิดโหมดเครื่องชั่งนะครับ ผมจะลองปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่างนี้นะฮะผมจะลองเปิดดู มันก็จะขึ้นมาพร้อมกับให้เราสามารถเลือกรุ่นด้วยครับ ว่าจะเป็นรุ่นไหน ก็เราก็จะมีการเขาเรียกว่าเพิ่มรองรับรุ่นไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็จะหลักๆก็จะเป็นพวก Cat กับ Tiger นะครับ แล้วก็ iMin ด้วยนะครับ เอาล่ะ เราก็ทำการเลือกตัวอุปกรณ์ที่มันเจอ ทันทีมัน connect ปุ๊บนะครับ อันนี้ก็เราก็สามารถที่จะเริ่มใช้งานได้เลย แต่ว่ามันจะมีตรงนิดนึงก็คือเราจะต้องเปิดโหมดเขาเรียกว่าโหมดราคาทศนิยม ซึ่งไอ้ตรงรายละเอียดราคาทศนิยมเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยมันจะเหมาะกับพวกกรณีสินค้าพวกขายของสดพวกนี้นะครับ หน่วยมันหน่วยตัวเขาเรียกหน่วย unit นะครับ หรือหน่วยจำนวนเนี่ยมันจะเป็นทศนิยมได้ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับลองสอบถามเข้ามาทาง ไลน์ แอดน่าจะดีกว่านะครับ ตรงนี้สามารถที่จะทำการสั่งพิมพ์นะครับ เจ้าตัว บาร์โค้ดนะครับ เพื่อจะแปะบน เขาเรียกว่าสินค้าได้ด้วย แต่นี้พอดีผมไม่ได้ต่อกับเครื่องปริ้นสติกเกอร์บาร์โค้ดนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็คือรองรับหมด โอเคครับ ในคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ ถ้ายังไงเนี่ยมีคำถามเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับ at sign POS POS POSPOS ขอบคุณครับ